ช่างมีดเป็นอาชีพที่มีอาถรรพ์ ถ้าตอนมีสิบขั้นตอนเนี่ยทำมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ๊งขั้นตอนเก้าก็ต้องทิ้งไปเลย
ดามัสกัสของช่างดอก็จะ base ดำๆอย่างเงี้ยดูดุดันบางใช้งานได้จริง
เออเออ
มันแบบไม่ใช่มีดโชว์อ่ะมันสวยอ่ะเออ
เออ คือตอนนี้เรามาอยู่ในจุดที่เรารู้กว้างๆก็คือดอนเมือง
ครับ
กล้องแพนไปก็จะเห็นว่าเป็นชุมชนชุมชนมากๆอีกแล้ว
วันนี้พามาหาช่างมีดนะครับแกเป็นทหาร
ทหาร
อ่าแต่ว่าแกก็มีความสามารถอีกอย่างก็คือแกตีมีดเก่ง
อ่า
ชื่อว่าช่างดอม
ครับ
ช่างดอมก็มีแบรนด์มีดตัวเองชื่อว่าวิจินฝีมือแกน่าสนใจแล้วก็น่าสนับสนุนเราก็อยากจะสนับสนุนช่างไทยก็วันนี้เลยพามาเจอกันกับช่างดอม
อ่า รอบที่แล้ว Wonder Maker นะทุกคน อี พี หนึ่งไปแล้วมีแกะสลัก อี พี สอง เราโกอินเตอร์นิดนึงชิบะตะบินมาหาเราพอดีวันนี้
เออ
อี พี ที่สามเป็นมีดแบบไหนครับผม
จริงๆช่างดอมมาทำมีดหลายอย่างโดยพื้นฐานเนี่ยแกเป็นทหารใช่ไหมครับแกก็จะเก่งพวกเรื่องมีดเดินป่าแต่ว่ามีดครัวแกก็ทำเก่ง
ครับ อ่า อ่า อืม
อ่าก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีดครัวที่แกทำเป็นยังไงลายซับซ้อนน่าดู
เรียกว่าผู้ใช้จริงมาทำเครื่องมืออีกแล้วซึ่งตรงนี้เราไม่บอก location เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าคุณอยากซื้อ ไปที่นี่ครับผม
ขอบคุณนะ
พัดบอยเมเกอร์มีคนขายให้อยู่ที่สุขุมวิทสามสิบแปดหรือนี่ลิงก์ตรงนี้ทักไลน์ไป
ยินดีต้อนรับนะครับ
เพราะว่าใน Lazada ในเราจะไม่ค่อยได้ลงอัปเดตถี่มากถูกไหมฮะ
ครับ คือมีดไทยเนี่ยมาน้อยบางทีเนี่ยชาวต่างชาติที่เขาสนใจมีดที่เป็นของคนไทยอ่ะ
ครับ ครับ
บางทีมันก็หมดกลางอากาศเป็นเรื่องปกติซึ่งเรายินดีนะเราอยากขายมีดคนไทยมากๆเลย
อ่า อ่า ใช่ใครที่สบประมาทมีดไทยนะให้ไปดูมีดเชฟต้นเชฟต้นของร้านนุสลาก่อน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
บอกเลยว่างานอาร์ตวันนี้เดี๋ยวไปดูกันช่างดอมดอมินิกโทเรโต <laughs> นี่เขายืนขำอยู่ข้างในแล้วป่ะ สวัสดีครับช่างดอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยดูคนละโลกกันเลยนะจากข้างนอก
ชื่อช่างดอมนะครับทำงานเป็นช่างมีดพาร์ทไทม์แล้วก็เป็นทหารไปด้วยครับ
<laughs> ช่างมีดพัดครับและอันนี้เหมือนเป็น serious passion ได้ไหม เป็นงานอดิเรกที่ได้เงิน
ใช่งานงานงานอดิเรกทำมาตั้งแต่ก่อนเป็นทหารแล้วครับ
อ๋อเหรอ
แต่อยู่ตั้งแต่อยู่ที่เชียงใหม่แล้ว
อ๋อช่างเป็นคนเชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่
ทำไมถึงสนใจการทำมีดครับผม
เริ่มแรกนะครับชอบทำอาหารก่อนแล้วก็ไปสั่งทำมีดแล้วมันไม่ถูกใจ
อ่า อ่า
ก็เลยหันมาทำเองแล้วก็ลองขายดู
อ่า
มันขายได้ก็อยาก <laughs> ที่ซื้อเครื่องมือทีละเล็กทีละน้อยก็เต็มบ้านเลย
ชิ้นไหนชิ้นไหนคือเครื่องมือชิ้นแรกของช่างดอม
ชิ้นแรกก็เป็นตัวนู้นครับเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้แต่งทรงมีดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
จริงๆแล้วช่างดอมเนี่ยที่เริ่มทำก็คือมีดทำอาหารนะแต่แซมว่าคนในวงการถ้าเกิดรู้จักช่างดอมก็จะรู้จักในเรื่องของมีดที่มันเป็นมีดเดินป่าด้วยป้า
มีดโบวีมีอะไร
เออ
เออ
มีโชว์ไหมครับวันนี้
ก็พอจะมีเก็บในตู้ไว้อยู่ถ้าเขาจ่าย้ตังค์แล้วแต่เขาไม่เอาไป
โอ ขออนุญาตนะครับ
กี่บาทเนี่ย
เล่มนี้ห้าพันครับไม่แพง ถ้าคุยกับฝรั่งอะโบวี่มันจะหมายถึงมีดต่อสู้โดยตรงเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาไปเป็นโบวี่ที่เป็นมีดแคมป์บ้างโบวี่ที่เป็นมีดแบบเล็กๆพกติดเอวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นมีดที่มันเป็นแบบต่อสู้โดยเฉพาะอย่างเงี้ยสุดปลายคมมันจะบางเหมือนเท่ามีดครัวเลย ลองจับดูกันนะแต่ว่า
ไม่กล้าจับเลยทุกคน
มันยังไม่ได้ยังไม่ได้รับคม
อ๋อโอเค
มันจะบางเหมือนมีดครัวเลย แต่ว่าในความที่สันฐานมันเยอะมันหนากว่าเงี้ย ก็จะแข็งแรงกว่ามีดครัวแล้วก็
อ่า
มันก็ใช้หั่นใช้อะไรไม่ได้อะ
คนละจุดประสงค์การใช้
ใช่ใช่ครับใช่
เออแซมไม่ถนัดเลยเป็นโลกใหม่สำหรับแซมเลยถ้าไม่ใช่มีดครัวนะ
จริงๆก็ซื้อตู้ไว้กะทำโชว์เลยแต่ว่า
ไม่เหลือ
<laughs>
ไม่เหลือให้โชว์
เออ
ใช่
ก็อันนี้อันนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับผมว่าดังแค่ไหนหรือนิยมแค่ไหนก็คือตู้เนี่ยเหลือแต่ปอกไม่มีมีด
ปอกเป็นพ่อทำครับ
อ๋อ
พ่อทำ
ต่อไปแซมสั่งมีดช่างดอมเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะแซมพ่วงปอกด้วย
เออ
เนาะจะได้ช่วยกัน
แล้วช่างดอมไปเรียนรู้การทำมีดมาจากไหนครับผม
เรียนรู้จากช่างที่อยู่เชียงใหม่เขาชื่อณเช
นะเช
ใช่แกจะชื่อ
นะเชที่อยู่ท้ายรถบรรทุก
เกือบจะคล้ายๆเลยล่ะแต่คนนี้จะผอมหน่อย
อ่า
เขาชื่อเชอเมริกาโน่
เชอเมริกาโน่ด้วยไม่ใช่กูเอวาร่าด้วย เชอเมริกาโน่อ่ะแล้วคือเราก็ไปเรียนรู้จากเขา
ใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งทรงแรกที่เราทำช่างดอมทำเป็นอันไหนครับผม
ก็เป็นพวกยูโตะอะไรเงี้ยนะ
ยูโตะเลยครับก็ยูโตะเลยนะ
ใช่มัน
chef knife
พื้นพื้นฐานนะใช่ฮะ
อ่าอ๋อ
แล้วก็งานช่างดอมจะไปถูกใจกับพวกต่างชาติซะเยอะ
อ่าเพราะอะไรครับผม
อ่างาน ดูดุดันสีสันเนี่ย
ขออนุญาตนะครับนี่
ลายอ่าบางใช้งานได้จริง
เออเออ
มันแบบไม่ใช่มีดโชว์อ่ะมันสวยอ่ะ
เออ ดุดันไม่เกรงใจใคร
<laughs> ดามัสกัสของช่างดอมก็จะ base ดำๆอย่างเงี้ยแซมชอบเป็นเอกลักษณ์
ก็เหลือเหลือขัดไว้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ป่ะฮะ
เออก็สวยดีนะดูสิ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมขัดครึ่งเดียวแบบเนี้ย
คุโรชิ
ดำครึ่งหนึ่ง
ใช่แต่ของช่างดอมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นนะในช่างดอมอธิบายได้ไหม layer แต่ละอันเนี่ยของช่างดอมมันก็มีความหมาย
เออ เนี่ยมันมีแดงๆด้วยทุกคน
มันมีหลาย layer มันเอาไว้ให้มันมีมิติมีสีสันมากอะชั้นแรกมันจะเป็นสแตนเลสก่อนเสร็จแล้วเราก็จะเอาเหล็กจะเป็นสีดำๆต่อ
อ่า
ครับแล้วก็เป็นทองแดง
อ่าอ๋อสีแดงนี่คือทองแดง
เสร็จแล้วก็เป็น ใช่แล้วก็จะมีเหล็กเป็นแบบชั้นบางๆอยู่ตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง
โอ้ยละเอียดมาก
ก่อนที่จะเป็นแกนคมอะมันจะคนละชนิดหมดเลยว่าว่าให้มันสีสันมันแตกต่างกันเหล็กแต่ละชนิดแต่ละเบอร์มันให้เฉดดำเหมือนกันแต่ว่ามิติมันไม่เท่ากัน
อ่า
อย่างนี้ใช้งานยากเปล่าเหล็กหลายชนิดจังเลยอ่ะสนิมขึ้นเปล่า
เออมันดูแลยังไง
อืมก็ดูแลเหมือนมีดครัวทั่วไปอะ
ล้างเช็ดแห้งลงน้ำมัน
ใช่ใช่ครับมันเป็นมีด high carbon นะการดูแลก็ไม่ต่างกับ high carbon ทั่วไปเลยแต่ว่ามันจะได้เปรียบตรงที่แนวแกนคมมันต่ำการดูแลมันก็จะไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่เพราะว่าข้างนอกมันก็เป็นสแตนเลสอะไรเงี้ย
อ่าก็คือ
มันก็จะไม่ค่อยเป็นสนิมเท่าไหร่
ส่วนที่มันจะยุ่งเนี่ยคือคม
ใช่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 ครับ
สุดท้ายถูกไหมฮะ โอ้โหอันนี้คืออะไรครับช่างดอม
เหล็กเข้มข้นมันอะมันมีอีกชิ้นหนึ่งนะแต่มันผมจำไม่ได้แล้วผมเอาวางไว้ไหน
โอ้โห หนักมาก
อีกอันหนึ่งก็คือมันจะเป็นเป็นเพลากลม
เออ
คือใช้สองชนิดผสมกันแล้วก็ตัดตัด
นี่คือรวมหลายๆอันเข้าด้วยกันแล้ว
ใช่ใช่รวมหลายๆอันยาก
ก็คือเราต้องทำเป็นชิ้นเหล็กอย่างนี้ก่อน
ใช่ใช่มัน
แล้วก็ค่อยไปตีเป็นมีดต่อถูกไหมฮะ
แล้วมันก็จะหนามันจะถูกผสมกันแบบหนาๆอย่างนี้เลย
อ่า
แล้วก็หนีบใช้เครื่องรีดด้วยผมมีเครื่องรีดก็ใช้เครื่องรีด
อ่า
ก็รีดยาวออกไปเรื่อย
อันนี้คืออะไรครับผมมันดูเป็นวิวัฒนาการของมีดแบบ ancient มากเลย
ๆใช่ใช่เวลาผมไปมันจะมีงานแบบงานแข่งมีดฟันมีดอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ติดจะติดไปด้วยเพื่อแบบบางคนเขามือใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะนึกไม่ออกว่ามันต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรเงี้ยเริ่มต้นจากเป็นสี่เหลี่ยมก็เริ่มจากตีปลายตีให้เป็นสี่สิบห้าองศาแล้วก็ตีด้าม
ครับ อ่า โอ้ อ่าอ๋อมีค่อย
เขาจะตียืดมาเป็น step step ครับ
อันนี้คือเรียบร้อย
ใช่ใช่ประมาณประมาณนั้นนะ
อ่า ซึ่งวันนี้พี่ดอมจะพาเราไปดูขั้นตอนจริงๆเลยไหม
ได้ครับได้
ที่ไม่ใช่แค่โชว์ตรงเนี้ยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
มางั้นงั้นเราเริ่มตรงไหนกันดีครับพี่ดอมครับ
อืมต้องไปหลังบ้าน
หลังบ้านนะ
<laughs> หลังบ้าน
ไปลุย โอ้ อันนี้คือเราเผาตรงนี้เลยขั้นตอนนี้เรียกว่าอะไรครับผม
เผาให้ร้อนถ้าร้อนไปเหล็กก็เสียเหมือนกันนะโครงสร้างเหล็กก็เสียคือถ้าเสียแล้วก็คือเสียไปเลย
อ่า ซึ่งเราต้องทำไงกับมันอ่ะ
ทิ้งอย่างเดียวชั่งกิโล
หลอมใหม่ไม่ได้
ไม่ได้อะไม่ได้อะ
อ๋อเหรออ๋อคือเสียก็เสียเลย
เสียก็เสียไปเลยใช่
โอ้ยมาแล้วแดงมาเลย
ต้นต้นเราจะตีปลายก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะตีแล้วนะครับก็ใช้การตัดไปเลย
อ๋อซึ่งตีมันดีกว่ายังไงอ่ะ
ตัดเหล็ก มันประหยัดเนื้อเหล็กครับบางเหล็กบางชนิดอ่ะ มันยาวแค่ฟุตหนึ่งเนี่ยสามสี่พันอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถ้าประหยัดได้ก็ดีกว่า
ประหยัดใช่ใช่ช่างไทยที่ไม่ค่อยมีดามัสกัสกันเพราะว่า เรื่องของวัตถุดิบ
มันแพงใช่ไหม
เมืองนอกอ่ะเขามีแผ่นสำเร็จมา แต่ของไทยเราก็ต้องเริ่มจากอย่างเนี้ย
อ๋อ มันหนีบเอง
ใช่ต้องเริ่มจากอันหนาๆมา
เออ
เพราะเลยต้นทุนมันก็สูงแล้วอ่ะ
support ผู้ชายคนนี้ด้วย ผู้ชายคนนี้กว่าจะตีมีดได้เล่มหนึ่งตีไปเดี๋ยวบางทีก็พังบ้างเพราะฉะนั้นต้นทุนมันเลยสูง
โอ้ปกติ ช่างมีดเป็นอาชีพที่มีอาถรรพ์
ใช่ไหมครับ
ถ้าตอนมีสิบขั้นตอนเนี่ย
เออ
ทำมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ๊งขั้นตอนเก้าก็ต้องทิ้งไปเลยไอ้ที่ทำมาหนึ่งสองสามสี่นี่คือ
<laughs> ฟาวหมด
ต้องทำใหม่
นะครับผมคุณอย่าไปคิดว่าต้นทุนมันแค่แบบเฮ้ยเหล็กเท่านี้เองต้นทุนความผิดพลาดต้นทุนเวลา ต้นทุนการเริ่มต้นใหม่ บางทีเขาไม่ได้คิดเข้าไปด้วยซ้ำนะครับผม คืออย่างเงี้ยเวลาเราออกมาเราต้องตีทันทีเลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ไม่ให้อุณหภูมิมันตกยิ่งสียิ่งดำมันยิ่งดื้อค้อนมันจะตีไม่ตีไม่ค่อยไป
มันจะไม่ไป
ค้อนมันก็มีหลายชนิดนะเพราะว่า หน้าค้อนแต่ละหน้ามันก็ให้ผลไม่เหมือนกันอะ
ยังไงครับ
อย่างหน้ากลมอย่างเงี้ยมันก็จะแผ่ออกทุกด้านแล้วก็จะมีหน้าเรียบกับหน้านูน
อ่า
หน้านูนเนี่ยจะยืดเหล็กได้ดีกว่าหน้าเรียบ
อ่า
แต่หน้าเรียบมันจะได้เรื่องของความเนียนของผิวอะ
อ่าอ่าเรียบเนียนกว่าอ่า
เวลาตีเก็บผิวใช่ แล้วก็หน้าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะออก
อ๋อ
แนวสี่เหลี่ยมอย่างนี้แหละ
อ่าอ่า
แนวสี่เหลี่ยมแล้วก็
อ๋อคือเขามีของเขาเนาะ
ใช่แล้วก็หน้าแคบอย่างเงี้ยมันเอาไว้สับเพื่อที่จะแผ่ความกว้างออกมา
มันต้องแบบว่ามั่นใจในการตีเหมือนกันเนาะลังเลไม่ได้
ใช่ใช่เพราะมันเป็นความเคยชินมากกว่า
เออเออ
เราเคยตีอย่างนี้แล้วก็จะตีได้เรื่อยๆเหมือน
ตอนทำมีดเล่มแรกกว่าจะได้เล่มแรกนานไหม
ไว้ แค่ตีปลายเมื่อกี้นะ ผมตัดตัดไปประมาณหกเจ็ดรอบอะเพราะว่าอาจารย์ผมเขาค่อนข้างจะเนียบ
แรกเลยอ่ะ รอ
เราก็จะทิ้งตัวนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เราก็จะเริ่มเราก็จะเริ่มในส่วนของใบต่อการตีอ่ะสำหรับผมนะจะไม่ตีอันใดอันหนึงไปเลยผมจะตีแบบจากซ้ายมาขวาให้มันเข้ามาหากันตรงกลางจะไม่ตีปลายให้เสร็จไปเลยไม่ตีใบให้เสร็จไปเลยจะตีแบบว่าด้ามใบด้ามใบสลับไปเพราะว่าถ้าเกิดเราตีอันใดอันหนึงเสร็จไปเลยอ่ะบางทีสรีระมันไม่ได้เราต้องค่อยๆแบบว่าประคองให้ให้รูปทรงมันแบบอยู่ในแบบที่เราอยากได้ไปเรื่อยๆ
อย่างช่างดอมเนี่ยเราทำมีดทำอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเราก็มีงานประจำด้วยเนาะที่เป็นราชการใช่ไหมฮะเราแบ่งเวลายังไงอ่ะ
ผมจะทำหลังเลิกงานอ่ะก็ทำถึงสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือบางช่วงถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงแบบขัดเก็บงานเนี่ยมันต้องขัดเพื่อเก็บแบบความละเอียดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันจะไม่สามารถจบด้วยเครื่องได้อย่างเล่มเนี้ยมันก็ต้องมันผ่านการขัดโดยใช้มือมาแล้วสังเกตว่ามันจะเห็นแนวตามทางยาว
อ่าอ่า
มันก็อาจจะที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีเป็นช่วงๆนะ
ซึ่งพี่แซมครับวินัยของคนทำมีดเนี่ยเอาช่างมีดไทยแล้วกันเนาะมันสำคัญยังไงพี่แซม
ในมุมมองของแซมนะคำพูดต้องเป็นคำพูดไอ้นี่คือเป็นพื้นฐานของทุกๆเรื่องเลยเอกลักษณ์เราอะไรเราเนี่ยมันคือหน้าที่ของลูกค้าที่ถ้าเขาชอบเดี๋ยวเขาติดต่อมาเองโชว์ความเป็นตัวเองให้ดีที่สุด
อ่า อ่า ครับ
หลังจากนั้นต่างหากล่ะไอ้เรื่องของความรับผิดชอบอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องตามมา
อ่า
อืม
ซึ่งทุกวันนี้ช่างเราเคยนับไหมว่าปีปีหนึ่งเราผลิตมีดได้กี่เล่ม
เดือนหนึ่งก็ สองสามเล่มมันก็เต็มที่
ซึ่งต้องสั่งล่วงหน้านานไหมครับของมีดของที่วีจินตรงนี้
ต้องสั่งล่วงหน้าพอสมควรนะเพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วงานหลักของช่างดอมไม่ใช่การตีมีดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากได้งานช่างดอมก็ต้องช่วยกันเผื่อ
อ่า
<laughs> คำนวณเวลา
นี่แทบไม่ต้องออกกำลังกายเลยไหม
หลังๆไม่ไหวอะพอเราใช้เครื่องเงี้ยมันก็สบายง่าย
สบายกว่าเนอะ
ระยะยาวยังไงก็คุ้มกว่าคุ้มค่ากว่า
สวัสดีครับ Knife Story วันนี้นะครับก็จะมาคุยเกี่ยวกับมีดขนมปังนะครับแบรนด์ชินิซากุครับเป็นโรงงานทำมีดโรงงานหนึ่งที่มีประวัติน่าสนใจนะเริ่มเลยเนี่ยคุณปู่เขานะครับเป็นคนทำเกลียวข้างในกระบอกปืนใหญ่ให้กองทัพญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ครอบครัวรุ่นคุณพ่อเขาก็มาทำเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างแต่เจ้าคนนี้ชอบมีดขนมปัง <laughs> เขาก็เลยมาทำมีดขนมปังโดยใช้วัสดุที่เป็น food grade แล้วก็เทคนิคที่สืบทอดกันมาของครอบครัว มาทำเป็นมีดขนมปังที่แตกต่างสังเกตดูมีดขนมปังของเขาเนี่ยมันจะ curve ลงมานี่คือจากคนตัดขนมปังกินเองทุกวันบอกว่าถ้าทำแบบนี้มันจะตัดได้ดีกว่าซึ่งเห็นด้วยนะองศาที่แตกต่างมันทำให้ตัดได้ดีกว่าแล้วเห็นไหมครับตรงนี้โค้งมันหักลงเหมือนกับมีดคมเดียวเลยมันทำให้ตัด smooth กว่ามากครับแต่อันเนี้ยก็คือพอทำเป็น slope อย่างนี้ใช่ไหมครับปกติมีดขนมปังเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เป็น มันจะทำให้แหวกออกมาเหมือนกับตัดปลาซาชิมิเลย อ่านี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้จะโหดหน่อยนะ ยาว อันนี้พวกร้านขนมปังในเมืองนิงาตะก็ให้เขาทำให้ อันนี้คือตัวพรีเมียมเขา ร้านคัตบอยยังไม่ได้เอาเข้ามาขาย แต่นี่คือตัวเข้ามาขาย เก้าร้อยห้าสิบ บาท ใช้ที่บ้านก็ได้ แล้วก็ซื้อไปใช้ที่ร้านก็ได้นะ มีดขนมปังเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อแพงมาก เพราะเวลาเราลับอ่ะมันลับยาก มันต้องเปลี่ยนจากหยักๆเนี่ยให้เป็นตรงไปเลย เพราะฉะนั้นซื้อราคาไม่ต้องแพง ใช้ให้เต็มที่ สาม ปี แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น slicer อันนี้เปลือก crust หนาๆ ใช้ได้เลย
อ๋อนี่นะเชเหรอเนี่ย
<laughs> เจอเมริกาโน่เลย
โอ้ เดี๋ยวนี่คือต้นตำรับเรา
ใช่
และอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเป็น chef knife ไงเป็น
ที่บอกขนนกเนี่ยนะอุ้ยเล่มนี้สวยมากทุกคน
อันเนี้ยมันจะเป็นใบจะเป็นคิวโตะแต่ว่าด้ามเราจะเอามาจากพวก western อะไรเงี้ย
โอ้โหขอราคาได้ไหมราคา
สองพันสี่
อุ้ยแต่ว่ามันสวยมากเลยพี่แซมคืองานเขาอะต้องขออภัยทุกคนนะที่เราไม่สามารถให้เห็นทุกอย่างทั้งหมดแบบเป็นๆตรงนี้ได้อะเพราะว่า มันไม่มีจริงๆ
มันไม่อยู่แล้ว
คือคุณดูตู้ข้างหลังอะคุณจะรู้ว่ามันโล่งขนาดไหนนะครับผมโหงานดีงานดีวีจินนะครับวีจินเขาบอกว่าลายขนนกเนี่ยปกติปีนึงนะปีนึงนะหนึ่งเล่มเท่านั้นเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์การพังสูงมากในการทำ
ใช่ใช่
ซึ่งปีนี้จะปรากฏที่คัตบอยไหมครับ
ได้ตามมาเมื่อไหร่ครับมันก็ซื้อได้
บัว น่าจะได้
ผมพูดให้เลยมีที่คัตบอยแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ พี่แซมลงขายเมื่อไหร่ รอติดตามชมผมบอกเลยว่านี่คืองานศิลปะที่ทำอาหารได้นิดหน่อยนี่เป็นอีกหนึ่ง
ได้ได้
อี พี ที่เราพามาเปิดถึงเบื้องหลังเนาะคนทำมีดฝีมือคนไทยอีกแล้วคือพูดตามตรงว่าณวันนี้อาจจะยังไม่ได้แบบว่าเป็นอาชีพหลักกันได้จริงจังหรอกเพราะว่าความต้องการของมีดดีๆแล้วกันเนาะพี่แซมเนาะในเมืองไทยเนี่ยมันยังไม่ได้แพร่หลายแบบญี่ปุ่นหรือแบบประเทศต้นทางที่เขาทำเครื่องครัวดีๆแต่ว่าเราก็ไม่ไม่หมดหวัง
ครับ ถ้าไม่เริ่มตอนนี้จะเริ่มตอนไหน
เนาะ
ก็ต้องเริ่มแล้วเดี๋ยวเริ่มให้แล้วก็ช่วยเออช่างมีดมีอยู่แล้วเหลือแต่แบบ
ต้องมีคนเริ่ม ไม่มี อ่า
คน support
เราอยากพาให้ทุกคนเห็นนะเพราะว่าจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมีดราคาหลักพันเนี่ยมันไม่ได้แพงเลยนะถ้าเทียบกับอายุการใช้งานการอยู่ของมันผมว่าใช้ได้นานนะเป็นปีถูกไหมครับ
ผมมาหายก่อน
อ่า
<laughs> เราจะหายก่อน
เนี่ยเขาตั้งใจทำกว่าจะทำยิ่งถ้าคนซื้อมาเท่าไหร่มันก็มีเงินที่จะไป support เรื่องเครื่องเรื่องอะไรต่างๆที่ที่ดอมบอกเนาะดามัสกัสเนี่ยหนาเท่านี้มานั่งตีทั้งวันทั้งวันเนี่ยห้าวันก็ไม่เสร็จ
ใช่
แรงหมดก่อนเขาก็ต้องเอาเครื่องมาทุ่นแรงเอาอะไรเพื่อให้งานมันเร็วขึ้นสิ่งเหล่านี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าแบบว่าไม่ได้มีคน support หรือคนเข้ามาซื้อก็ต้องช่วยกันซื้อแล้วก็อยากซื้อที่ไหนก็นี่เลยครับคัตบอยจัดจำหน่าย
ยินดีครับ
waiting list ได้ไหม
ได้
waiting list ได้อ่า นะครับผมราคา
สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ถึงแปดพัน
อ่าซึ่งถือว่าราคาดี
ดี
ดีเลย
ก็ดูที่ทำตี
เนาะ เนี่ยเขาไม่ได้เป็นทหารจนกล้ามขึ้นนะเขาตีเหล็กจนกล้ามขึ้นนี่แหละ ทุกวันนี้ไม่ต้องเข้าฟิตเนสแล้วเข้าหลังบ้าน ตีเหล็ก
เวลาจะนอนยังไม่ค่อยมี
แซมยินดีด้วยนะ แล้วขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ช่างดอน
ยินดีด้วยเช่นกันครับที่เราครับผมก็ฝาก support ทั้งรายการเราแล้วก็ผลงานช่างไทยกันเยอะๆถ้าเราไม่เริ่มแล้วเมื่อไหร่มันจะรุ่งใช่ไหมครับผม อี พี หน้าเราจะพาไปที่ไหน กดติดตามเอาไว้แต่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ